ครับ นะครับ ตอนนี้นะครับก็โอเค เอาแค่นั้นแหละ เพราะว่าบ่ค่อยมีแฮงนะครับ คือมื้อนี้ก็เป็นนะครับ ช่วงสายๆ ของวันที่ 11 กันยายน ปี 2566 นะครับ ตอนนี้นะครับ ผมอยู่ที่นะครับ โรงพยาบาลวาปีปทุมนะครับ จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งมื้อนี้นะครับ หมอนัดให้มานอนรอ 1 คืนนะครับ เพื่อจะผ่าตัดในวันพรุ่งนี้ก็คือ 12 กันยา 66 นะครับ ตอนนี้ก็เมื่อยเมื่อยนะครับท่านผู้ชม กินข้าวก็บ่ค่อยได้นะครับ แล้วก็เจ็บท้องนะครับ ก็ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มื้ออื่นก็สิผ่าตัด ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ขอให้ปลอดภัยนะครับ แล้วก็หายขาดจากโรคร้ายนี้ เป็นปกติ ใช้ชีวิตแบบปกตินะครับ ช่องอำพล Channel ก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกๆ ท่านนะครับ ที่ร่วมนะครับ บริจาคเป็นทานน้ำใจอันยิ่งใหญ่นะครับ ซึ่งช่องอำพลกับภรรยาผมบ่เคยได้รับสิ่งนี้มาก่อนในชีวิตนะครับ เป็นเงินมากที่สุดเท่าที่เคยได้รับมานะครับ เป็นค่าเดินทางในการรักษาพยาบาลด้วยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เป็นเงินที่ช่วยเหลือชีวิตครอบครัวผมได้เยอะมากนะครับ ขอบพระคุณมากๆ จากใจจริงๆ นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้หลังผ่าตัดผมก็จะอัปเดตสถานการณ์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับ ขอบพระคุณมากๆ ครับ ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ มื้อนี้ก็หลังจากที่วันที่ 11 นะครับ ที่หมอโรงพยาบาลวาปีปทุมนะครับ เพิ่นได้มาให้ภรรยาผมเนี่ย คือเย็นใจ พรหมไธสงนี่ครับ ก็มานอนรอคืนหนึ่งนะครับ แล้วก็เมื่อวานก็ 12 กันยา 66 ก็ผ่าตัดนะครับ ผมก็บ่ได้มาเยี่ยมนะครับ เพราะว่าผ่าตัดเสร็จก็ออกจากห้องผ่าตัดแล้วก็ค่ำพอดีนะครับ ผมก็บ่อยากรบกวนนะครับ มื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 13 กันยายน ปี 2566 นะครับ หลังจากผ่าตัดแล้วก็รู้สึกว่าผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ฟื้นตัวไวนะครับ แต่ว่าก็โดยรวมก็เจ็บแผลนะครับ คือผ่าตัดลำไส้นะครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ช่วงท้องนี่ก็ผ่าไปประมาณ 15 เซนนะครับ ถือว่าแผลใหญ่มากนะครับ แต่ว่าภรรยาผมก็อดทนนะครับ แล้วก็ผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับ ที่ร่วมบริจาคเงินนะครับ แล้วก็เป็นค่ารักษาพยาบาลให้กับภรรยาผมนะครับ ผมขอขอบคุณหลายๆ แล้วก็ผมกับภรรยานี่ก็สิผ่านช่วงเวลานี้ ช่วงเวลาที่เจ็บปวดนี้ไปให้ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมและภรรยานะครับ ได้ต่อสู้ ได้ชีวิตใหม่ ได้เดินทางเพื่อจะต่อสู้ไปในภายภาคหน้านะครับ เพื่อว่าจั่งใดก็นะครับ เว้าหยังก็บ่ถืกนะครับท่านผู้ชม ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ FC ทุกๆท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ช่องอำพลมาโดยตลอดนะครับ ภรรยาผมเพิ่นก็เว้าบ่ได้นะครับ ช่วงนี้มันก็เจ็บคอนะครับ ก็ได้พ่อตากับแม่ยายลาวมาเฝ้านะครับท่านผู้ชมนะครับ จั่งใดก็มื้อนี้ก็มาอัปเดตอาการป่วยให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน เพราะว่ามี FC ถามมาหลายท่านหลายคนว่าเมื่อใดจะผ่า จะผ่า ตอนนี้ได้ผ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ทุกกำลังใจนะครับ ที่ส่งมอบให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็บ่อยากรบกวนภรรยาเพิ่นสิได้พักผ่อนนะครับ ต้องขอจบคลิปลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ